사랑해요.
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่ที่ Flower Farm หรือว่าสวนดอกไม้แห่งใหม่นะคะ ที่เปิดในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ทุกคนก็อยู่กับเกดนะคะ แล้ววันนี้เกดก็จะพาไปชมจุดชมวิวต่างๆ ในสวนดอกไม้แห่งนี้นะคะว่ามีที่ไหนที่ น่าประทับใจแล้วก็น่าชมน่าเที่ยวนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้กันแล้วก็ตามเกดมาได้เลยค่ะ
그냥 좋아한단 말도 안 되는가요? 솔직하게 난
ชอบดอกไม้ค่ะ ชอบถ่ายรูปกับดอกไม้ เพราะว่าไปภาคอื่นๆมาหมดแล้ว ก็อยากถ่ายบ้านเราเยอะด้วย ก็รู้สึกว่าเข้ามาแล้วมันสดชื่น มีความสุขในการได้ถ่ายรูปนะเพราะว่าจริงๆแล้วคือชอบในการถ่ายรูป แล้วก็เห็นดอกไม้ด้วยสวยๆ แล้วก็ภูมิใจที่มาที่บ้านเราจังหวัดสงขลาเนี่ย มีสวนดอกไม้แบบนี้เราถ่ายรูปสวยๆด้วย
ค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่า นอกจากจะมีสวนดอกไม้ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีจุดที่พักอีกด้วยนะคะ เป็นที่พักชมวิวนั่นเองค่ะ ถ้าอยากจะรู้กันแล้วว่าจะเป็นที่ไหนตามมาดูกันเลยค่ะ
한 번 더 너에게 다시 달려가 볼 거야. 나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야. 나 매일매일 내게
สำหรับครั้งแรกที่ได้มาเที่ยวบรรยากาศที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่า บรรยากาศเป็นสถานที่ใหม่ของหาดใหญ่เลยอะค่ะว่าที่ให้เปิดให้ท่องเที่ยวให้ถ่ายรูปกับดอกไม้ต่างๆอะค่ะแล้วก็ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่มาครั้งแรกค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า พนักงานน่ารักดีค่ะ มีทั้งคาเฟ่เล็กๆ ในสวนดอกไม้ค่ะ แล้วก็มีจุดในการถ่ายรูปนะคะ มีหลากหลายมากเลยค่ะ ถ้าเลือกมาในวันที่ไม่ใช่วันหยุดก็คุณรู้สึกว่าไม่ได้แออัดจนเกินไปค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โอ้ดีใจมากค่ะที่สงขลาเราเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นดอกไม้สวยงามเหมือนภาคเหนือเลยค่ะ รู้สึกภูมิใจนะคะ ภูมิใจที่ว่าบ้านเราก็มี ดอกไม้ที่สวยงาม สามารถมาปรับให้เป็นบรรยากาศที่เป็นสวนดอกไม้ที่เหมือนเมืองเหนือ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าเราน่าจะมาเที่ยวกันเยอะๆ เพราะมันเป็นความภาคภูมิใจของคนบ้านเรานั้น
나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야. 나 매일매일 내게 전화 걸 거야. 매운 거 못 먹는 나를 달래서라도 너랑 맛있는 걸 먹으러 다닐 거야. 나도
ค่ะแล้วก็ด้านหลังของเกดนะคะก็จะเป็นดอกเดซี่นะคะส่วนที่อื่นนะคะก็จะเป็นสีเหลืองนะคะมีทั้งหมดด้วยกันก็คือสีม่วงสีขาวสีชมพูนะคะค่ะก็มีหลายสีด้วยกันนะคะส่วนตรงนี้นะคะที่เกดยืนอยู่ก็เป็นสีม่วงนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นดอกสีชมพูนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่สวยงามมากๆเลย ค่ะเราก็จะนั่งแบบนี้แหละเวลาถ่ายรูปเราจะเอ็กท่าหรือว่าอะไรก็ได้ตามที่ทุกคนเนี่ยท่าโพสของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่เลยเป็นทั้งที่พักแล้วก็ที่ถ่ายรูปนะคะทุกคน ค่ะทุกคนแล้วก็นี่ก็คือจุดที่เราจะไว้ถ่ายสำหรับถ่ายภาพนะคะค่ะแล้วก็มันก็ยังมีอีกหลายจุดนะคะเดี๋ยวเกดก็จะพาไปซุ้มที่ถ่ายรูปต่างๆนะคะตามไปเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือจุดชมวิวแล้วก็ที่พักอีกหนึ่งจุดนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ผ่อนเนาะก็สำหรับใครที่มาที่นี่ก็สามารถมานั่งพักตรงนี้ได้เลยนะคะมีทั้งคาเฟ่แล้วก็ที่พักชมวิวแล้วก็ที่พักต่างๆนะคะอย่าลืมมากันนะคะ ค่ะและก็ที่ตรงนี้แหละค่ะที่เกดบอกว่าเป็นที่ฮันนีมูนหรือว่าปิกนิกกันนั่นเองนะคะสำหรับคู่หนุ่มสาวหรือว่าคู่รักหรือว่าจะมาเป็นครอบครัวนะคะที่พากันมานั่งตรงนี้นะคะซึ่งเป็นจุดที่พักชมวิวนั่นเองค่ะ ค่ะและก็ที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่นะคะซึ่งไม่ได้ขายแค่อย่างเดียวนะในข้างในเนี่ยเราก็จะขายน้ำผลไม้แล้วก็พวกขนมนมเนยอะไรต่างๆนี่นะคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วเก๋ก็จะพาไปดูข้างในกันเลยนะคะตามไปเลย ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะคะ นี่ตามมาเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเขาก็จะมีขายน้ำผลไม้นะคะ นี่เลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ไปชมสวนดอกไม้สวยๆ งามๆ และก็คาเฟ่นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็บอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆ มีทั้งมุมถ่ายรูปและมุมที่พักสำหรับคู่หนุ่มสาวแล้วก็ครอบครัวที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ที่นี่ก็เปิดให้บริการตั้งแต่6โมงครึ่งถึง1ทุ่มค่ะ ซึ่งค่าเข้าบริการนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเก็บประมาณ 50 บาทค่ะ ส่วนเด็ก 20 บาทค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ ที่สงขลา Flower Farm หรือว่าสวนดอกไม้แห่งแรกในเมืองสงขลาที่อยู่ที่ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย